วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ดูนี่ครับแต่ละคนเขารักผมมากนะฮะดูผม หนักนะเนี่ย ไอเราก็ไปแวะซื้อไก่ทอด ไอเรากลัวไม่มีอะไรกิน
มาถึงแล้วว่าหลายเหรอ
แต่มันก็ไม่เดิมๆอ่ะ แซม
42 อย่าบวกนะ อาจด42หวยเจ้าอ่ะ
40 40ครับ
คืนนี้เขาบอกว่าฝันดี อ่ะ ไปไม่เป็นไร
เดี๋ยวหาก่อน
ไป ของกินเยอะมาก เยอะสุดๆ เข้าไหนอ่ะ เดี๋ยวเอาข้างหลังได้ไหมถามน้องดู ได้อ่ะโอเค
อร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกาย
แซมผมเข้าไปก่อนนะ ผมเข้าไปก่อนนะ โอเค
แก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง ถ้าอร่อยถูกใจ
ไปลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเดินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อน อะไรนะ บ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมี กลับมาเธอสามวัย ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตาบอมกินข้าวยัง สวัสดีครับตำอะไร
ส้มตำครับตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าขอตำไทยได้ไหม
ไม่ปูปลาร้าหรอกไม่มีปู
ไม่มีปูด้วย ชุบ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  โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไกลเหมือนกัน เต๋าอย่าลืมเอาติ๊บพี่แซมไปอะไรวะ
ยังไม่รู้เลยว่ารถอยู่ไหนครับ
อ๋อโทรหาใครไม่ติดเหรอ
พี่เขาอยู่วัดบนครับ
อ๋ออยู่วัด
แต่มันอยู่มีกูฮัลโหลอยู่ไหน
เอาเงาะ
ครับสวัสดีครับ เป็นนอนทางไหน
เสื้อสวยรถอยู่ไหนอะรถบัสอยู่ไหน
หรือว่าอยู่ข้างหลังเลย ทำไม
เปล่าถามดู เอาข้าวเหนียวหิวข้าวอะ
ไปหาเต็นก่อน
มึง ไปนอนไหน
ท่านได้เห็นอยู่บ่เห็นเขาอยู่หลังอยู่บ่
เราผมก็ขอมา
ไปช่วยเขาหน่อยนอนห้องเขาอะ นี่บรรยากาศเตรียมความพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อนเวอร์ไปไหนเพื่อนเวอร์
มาตั้งแต่เอาของไปปูสาดหนังก่อน
ไปนอนไหนนะ
ไปนอนอยู่วัดนู้น
อ๋อ
ไกลละ
นู้นเลยนะ2-3 กิโล
เมื่อไหร่เก็บปลั๊กไฟไว้เสีย
เรียบร้อยยัง LED เรียบร้อย
ยังเลยครับ ฮะ
พร้อม พร้อม จูดี้ไรตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเดี๋ยวเราค่อยไปทักทายน้องๆนี่บรรยากาศนะครับ ลานกว้างมากนะครับก็รถข้างนอกจอดเยอะมาก ไหนส้มตำ ไปกางเต็นท์ก่อน พร้อมเลย โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะฮะแต่ผมจะไปเสร็จระบบสัญญาณ Wi-Fi ก่อนเนาะ แล้วก็ เตรียมความพร้อมหลายๆอย่างนะครับ คืนนี้เจอกันที่นะครับ นครสวรรค์นะครับอำเภอตาคีนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนนะฮะเดินถ้าอยู่แถวๆนี้นะครับก็เดินทางมาเลยสถานที่จอดรถก็ เยอะครับสถานที่จอดรถเยอะดูลานกว้างมาก ลานพร้อมมากนะดูพร้อมสุดๆนะครับ พี่น้อง FC ก็เตรียมเสื่อเตรียมอะไรมาเต็มหมดแล้วตอนนี้ นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ๊อฟ
ยางรถผมอ่ะมาถึงงานยังเนี่ย
ถึงสักพักแล้วครับ
โอเคครับบรรยากาศการเตรียมความพร้อมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอำเภอตาคีพรุ่งนี้ส่วนพรุ่งนี้ก็ไปทำการแสดงที่ บ่อวินชลบุรีนะครับ ก็พี่น้องชาวชลบุรีหรือว่าใกล้เคียงนะฮะมาให้กำลังใจได้นะแล้วก็ติดตามคิวงานได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็จะอัปเดตคิวงานทุกๆวันนะฮะก็ได้ประกาศไปแล้วเนาะว่าลงที่ไหนบ้างนะครับพี่น้อง FC ชาวกรุงเทพปริมณฑลก็รอติดตามพี่เอสไปไหน ไปกินเหล้าไหนมา ไปกินเหล้าไหนมา
ที่เราอยู่วัด
ได้ข่าวว่าเมื่อวานโดนบอลไล่ออกเหรอ
อกหักไม่ไหว
ฮะ
อกหักไม่ไหว
โดนบอลไล่ออกเหรอเมื่อวานเนี่ยเอาความจริงฮะ
ใช่
เดี๋ยวไปทำอย่างนี้อีกนะแล้วกลับมาทำไมอีกเนี่ย
อ๋อจ้อเป็นห้องมา
เอา บอลไล่ออกเดี๋ยวซ้อนง้อมาโอ้ สุดยอด
จบ
สุดยอดสุดยอด ไปอ่านไปไหนเนี่ย
แต่ที่นั่ง
ฮะเอาที่นั่ง
ตรงไหนไม่มีเธอนั่งตรงนั้น
คือพี่จะไปนั่งแบบตรงแบบว่าตรงที่เขาไม่นั่งกันน่ะ
ตรงนี้
<laughs> โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ